สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Galaxy Blue วันนี้เราจะมาเล่านิยายเรื่องเกิดใหม่ทั้งทีก็กลายเป็นสไลม์ไปซะแล้วนะคะต่อจากตอนที่แล้วเอาล่ะต่อไปก็ไปสมทบกับพวกเบนิมารุนายจะไปด้วยไหม แน่อยู่แล้วสิเวลาผ่านไปไม่ถึงนาทีการโจมตีใส่มิคาเอลยังคงดำเนินอยู่และยังผ่าน cancel card ไปไม่ได้แต่ก็นะแบบนั้นแหละถูกต้องแล้วพอพริบตาที่หยุดโจมตีศัตรูจะเปิดฉากโจมตีได้ไงล่ะดังนั้นเบนิมารุกับดิอาโบเลยไม่ได้ห้ามพวกชิออนแล้วจับตามองอย่างใกล้ชิดศัตรูมีแค่สองอยากจัดการให้ได้เต็มแก่แล้วล่ะแต่น่าเสียดายที่ทำไม่ได้ตราบใดที่ยังมี cancel card อยู่การโจมตีก็จะใช้กับมิคาเอลไม่ได้ผลแต่ว่าถ้าจะพูดแบบนั้นเงื่อนไขมันก็เหมือนกันฮึอ่อนแอจังนะครับการโจมตีของพวกคุณน่ะใช้กับท่านมิคาเอลไม่ได้ผลหรอกเฟลโดเวที่หัวล้อลั่นคอยเล็งช่องโหว่ของการโจมตีเพื่อใช้พลังดูเหมือนราชาส่วนพูดเองก็ไม่ใช่ธรรมดาตั้งใจจะส่งพวกพ้องของริมุรุทุกคนไปยังต่างมิติพร้อมกันทีเดียวลาก่อนนะทุกท่านแต่คงไม่ได้เจอกันอีกแล้วอะไรกันแต่คนที่เล็งพริบตาที่จะเริ่มโจมตีอยู่น่ะริมุรุก็เหมือนกันขัดขวางเฟลโดเวไปพร้อมกับปรากฏตัวขึ้นณที่แห่งนั้นจอมารริมุรุยินดีที่ได้รู้จักคุณราชาศูนย์พูดเฟลโดเวพอตอบกลับยังไม่ค่อยจะพอใจรอยยิ้มก็หายไปจากใบหน้านั้นพวกบ้านนอกที่ไม่รู้จักมารยาทเอ๋ไม่อยากให้คุณแอกเกเซอร์ที่หลงไหลในเมืองหลวงมาตลอดมาว่าเอาหรอกนะแล้วพอยิ่งท้าทายออกไปก็ทำหน้าเหมือนหน้ากากละครโนไม่โวยวายเป็นประเภทสะสมความโกรธไว้เงียบสินะเป็นพวกที่รับมือยากที่สุดเลยตอนนั้นเองมิคาเอลที่เงียบฟังบทสนทนาของพวกริโมรุก็เข้ามาแทรกด้วยท่าทีไม่ทุกข์ร้อน ไม่ใช่ว่าแอบจับตามองดูเราอยู่หรอกหรอนึกว่าจะใช้พวกพ้องเป็นเครื่องสังเวยเพื่อหาวิธีโจมตีเสียอีกไม่ได้คิดจะเสียสละพวกพ้องก็จริงแต่ที่เหลือก็ถูกเกือบหมดแฮะเอาเถอะจะยังไงก็ช่างริมุรุคิดเช่นนั้นแล้วกล่าวว่าจะคิดยังไงก็เชิญที่สำคัญกว่านั้นตั้งใจจะตัดสินกันตรงนี้หรอเฮ้อใจกล้าดีคิดว่าจะชนะเราได้หรอไม่รู้สิแต่ก็นะขอประกาศไว้ก่อนแหละเข้าใจดีเลยว่าพลังของนายเป็น skill สายเทวทูตที่มีอำนาจควบคุมขั้นเด็ดขาดแล้วก็ตราบใดที่ยังมีคนเชื่อในตัวนายอยู่ cancel card ก็จะไม่บุบสลายแต่ถ้าจะพูดแบบนั้นขอแค่ทำลายจักรวรรดิให้ราบเป็นหน้ากองแล้วฆ่าทุกคนที่มีชีวิตอยู่ให้หมดความได้เปรียบของนายก็หมดไปแล้วจริงไหมแค่บัฟเฉยๆริมูรุไม่คิดจะทำถึงขนาดนั้นเลยสักนิดแต่ว่าถ้าต้องชั่งใจกับการที่พวกพ้องของริมูรุต้องล้มตายก็คงทำโดยไม่ลังเลแหละเตรียมใจแบบนั้นไว้นานแล้วดูเหมือนเราจะดูถูกเจ้าไปหน่อยนะไม่ควรตั้งตนเป็นศัตรูกับเจ้าเลยนั่นสินะฉันไม่สนทั้งอุดมคติสูงส่งหรือหน้าที่อันทรงเกียรติเป้าหมายของนายเองก็มีจุดที่รอมชอมกันอยู่ได้ดังนั้นถ้าไม่สร้างความเดือดร้อนให้ฉันจะทำอะไรก็ไม่ว่าหรอกริมุรุกล่าวเช่นนั้นแต่มันสายไปแล้วมิคาเอลในตอนนี้เริ่มคลุ้มคลั่งจะต้องเป็นภัยแก่พวกริมุรุแน่ชิเอลทำนายไว้ว่าตอนนี้ยังไม่เท่าไหร่แต่หลังจากนี้จะต้องขัดผลประโยชน์กันแน่ ดังนั้นริมุรุก็ต้องเชื่อและเคลื่อนไหวตามนั้นแหละมิคาเอลเงียบไปคงกำลังคิดอะไรอยู่ถ้าอย่างนั้นริมุรุก็จะบอกความคิดของตัวเองล่ะถ้าพวกนายคิดจะลงมือกับฉันหรือพวกพ้องของฉันก็จะบดขยี้ให้แหลกจนทำเรื่องบ้าๆไม่ได้อีกเป็นครั้งที่สองจากนั้นจะสอนให้รู้สึกถึงความหวาดกลัวเองตอนนี้ยังไม่มีวิธีทำลาย cancel card ก็จริงแต่ว่าริมุรุมีคู่หูที่พึ่งพาได้อย่างชิเอลอยู่จะต้องหาวิธีโจมตีให้ได้แน่อีกอย่างถ้าคิดจะลงมือกับพวกพ้องของริมุรุถึงตอนนั้นก็ไม่มีปานีไม่ว่าต้องใช้วิธีไหนก็จะโค่นมิคาเอลให้ได้ริมุรุสาบานในใจอย่างนี้นี่เองงั้นตอนนี้ถอยก่อนดีกว่าจะดีหรอครับท่านมิคาเอลเฟลโดเวถามด้วยท่าทางตกใจแต่มิคาเอลกลับพยักหน้านิ่งๆแสดงเจตนาที่จะถอยเวลายังเร็วไปสำหรับพวกเราด้วยเหมือนกันขืนสู้กันตอนนี้อาจจะจบอย่างที่สองฝ่ายไม่สมหวังก็ได้ริโมรุก็คิดเหมือนกันถ้าใช้วิธีเมื่อกี้ก็น่าจะชนะได้แต่ว่าแบบนั้นมันขัดกับหลักการของริโมรุแม้จะเป็นการผลัดปัญหาออกไปก่อนแต่ใจจริงตอนนี้ก็อยากซื้อเวลาออกไปถ้างั้นวันนี้ปล่อยไปคงได้สินะเอาสิแต่ว่านะในวันที่ควรจะได้ฉลองการคืนชีพโดยสมบูรณ์กลับได้รับบททดสอบไม่คาดฝันมาจนได้นึกมาตลอดว่ากีคิมสันคืออุปสรรคใหญ่ที่สุดไม่นึกเลยว่าสลามที่ไม่น่าจะเป็นพิษเป็นภัยกับผู้ทิ้งท้ายไว้แล้วมิคาเอลกับเฟโดเวก็จากไปปลายทางคงไม่ใช่จักรวรรดิเพราะ skill สังเกตการอาร์กอสจากสู่แห่งทวยเทพของริมูรุไม่มีปฏิกิริยาเลยแล้วรายงานจากมอสก็ไม่มีอะไรผิดปกติด้วยน่าโมโหจริงๆแฮะขนาดว่าหายไปไหนก็ยังไม่รู้เลยหรอเนี่ยริโมรุเผลอบ่นออกมาเบนิมารุก็หัวเราะแต่ว่าท่านริโมรุทุกคนก็ปลอดภัยตามคำสั่งนะครับมาดีใจกับเรื่องนั้นแล้วกลับบ้านกันดีกว่าไหมครับมันก็จริงแฮะงั้นก็กลับบ้านกันเถอะวันนี้เหนื่อยแล้วรู้สึกหิวด้วยไปขอให้ชูนะทำอะไรอร่อยๆให้ดีกว่างานเลี้ยงสินะแบบนั้นก็ดีนะริโมรุพยักหน้าตอบเวโรล่างั้นก็กลับไปฉลองกันเถอะคำพูดของริมูรุทำให้ทุกคนกลับมายิ้มได้ถึงจะยังมีปัญหาอยู่แต่ก็ซึ้งใจที่สามารถฉลองกับความปลอดภัยของทุกคนได้ตัดมาทางเวลกินเวลกินเดินทางต่อไปเรื่อยๆทั้งเมื่อวานวันนี้แล้วก็พรุ่งนี้ด้วยเวลกินออกเดินไปเรื่อยๆโดยไม่มีหยุดพักตอนนั้นพอแยกกับริมูรุแล้วก็กระโดดข้ามไปยังต่างโลกที่อยู่เหนือกระทั่งกาลเวลาสถานที่ซึ่งได้หลอมรวมกับตัวตนคู่ขนานที่ถูกเฟลโดเวซัดกระเด็นไปอย่างปลอดภัยอีกครั้งได้คือช่องว่างของต่างภพที่ไม่รู้จักณสถานที่ที่อย่าว่าแต่อากาศเลยแผ่นดินก็ไม่มีด้วยซ้ำเวลกินได้แต่ล่องลอยโดยไม่รู้ถึงเวลานี่ถ้าเวลกินไม่ใช่ตระกูลมังกรแล้วก็อาจจะตายอยู่ข้างทางในที่แห่งนั้นไปแล้วก็ได้แต่ว่าเธอมีควบคุมมิติกับอายุขัยและจำกัดอยู่ก่อนจะไปถึงสถานที่ที่พักพิงได้ก็มีเวลาให้ใช้ความคิดเหลือเฟือเหตุการณ์ยากทำใจเชื่อที่เกิดขึ้นกับตนทำให้เวลกินหยุดความคิดเอาไว้มีข้อมูลที่ต้องจัดการมากเกินไป พอมาอยู่ในสถานการณ์ผิดปกติอย่างการล่องลอยอยู่ในต่างมิติก็เลยทำให้เอาความเยือกเย็นกลับคืนมาได้เวลกินคิดแม้จะเลิกคิดไปครั้งหนึ่งเพราะข้อมูลที่มากเกินไปและความผิดแผกของมันแต่ก็จะคิดเท่าที่พอมีเวลาจากนั้นก็คิดไปจนถึงเรื่องที่สำคัญยิ่งกว่าอะไรได้คำถามแรกคือทำไมเวลกินถึงขัดขืนระบบที่พี่ชายสร้างขึ้นแล้วกลับมาเป็นอิสระได้คนที่จะทำแบบนั้นได้เท่าที่นึกออกก็มีแค่คนเดียวเจ้าสลามลอยชายนั่นเพื่อนของน้องชายโง่ที่ชื่อจอมมารริมูรุหรือว่าไม่จริงหน้าสลามนั่นปรับแก้ ultimate skill ตามใจชอบมอบอิสระให้เวลกินจากนั้นก็ยกระดับความสามารถขึ้นจนพัฒนาไปเหนือกว่าเดิมมันไม่ใช่เรื่องที่มนุษย์จะทำได้เรื่องบ้าบอแบบนั้นมีแต่พี่ชายของเราเท่านั้นที่ทำได้ถ้าหากว่าจะมีใครที่ทำเรื่องแบบนั้นได้อีกแล้วก็เวลกินตัวสั่นด้วยความคิดที่ไม่น่าเป็นไปได้พอลองตั้งสมาธิดู ultimate skill คาทูกาก็ตอบสนองมันแข็งแกร่งเสียจนรากูเอลเทียบไม่ติดที่สำคัญกว่านั้นยังมีปฏิกิริยาตอบสนองต่อเศษเสี้ยวที่รับเข้ามาเหมือนประสานไปกับเสียงหัวใจของลูโดล่าด้วย ตัวจริงของสลามนั่นจะเป็นยังไงก็ช่างสิเนอะนั่นคือริโมรุเป็นเพื่อนของเวโดล่าและผู้มีพระคุณของเราผลสรุปที่ได้ออกมามีแค่นั้นจากนั้นเวลกินก็หลุดจากวังวนความคิดแล้วหันเข้าหาความเป็นจริงเวลกินตะเวนไปหลายโลกข้ามผ่านกาลเวลารวบรวมเศษเสี้ยวของดวงวิญญาณรักนะข้ารักเจ้านะลูโดล่าหัวใจที่เฝ้าอยากเจอลูโดล่าทำให้เวลกินข้ามผ่านความลำบากมากมายมาได้จากนั้นในที่สุดก็พบเด็กหนุ่มคนนั้นในมหานครที่เต็มไปด้วยตึกสูงด้วยความยินดีและมุ่งมั่นเด็กหนุ่มคนนั้นมีเศษเสี้ยวที่เหลืออยู่ทั้งหมดหากว่ามอบเศษเสี้ยวที่เวลกินมีอยู่เพิ่มเข้าไปอีกแล้วก็แต่สุดท้ายแล้วเวลกินก็ยังลังเลว่าจะทำแบบนั้นดีหรือเปล่าถ้าทำแบบนั้นลงไปชะตาชีวิตของเด็กหนุ่มก็จะเปลี่ยนแปลงอย่างใหญ่หลวงเวลกินที่มีอายุขัยไม่จำกัดสามารถเฝ้ามองจนกว่าเด็กหนุ่มจะถึงอายุขัยได้นั่นสินะไม่เห็นต้องรีบเลยถึงจะอยากเจอเจ้าเร็วๆแต่ก็ห้ามรีบร้อนเวลกินคิดแบบนั้นแล้วหันหลังให้เด็กหนุ่มกำลังจะเดินจากไปแต่ตอนนั้นเองเศษเสี้ยวที่เปล่งประกายบินไปหาเด็กหนุ่มด้วยความตั้งใจของตนเองเศษเสี้ยวของดวงวิญญาณที่ไม่มีใครสนใจเกินหายหลอมรวมไปกับเด็กหนุ่มและแรงปะทะนั้นก็ทำให้เด็กหนุ่มหายตัวไปจากโลกแห่งนี้สิ่งที่เหลืออยู่ในมือของเวลกินมีแค่เศษเสี้ยวชิ้นแรกสุดเท่านั้นหรือว่าเจ้าก็เหมือนกันอยากเจอข้าเหมือนกันใช่ไหมเวลกินเอ่ยปากถามเศษเสี้ยวนั้นพร้อมกับคิดว่าถ้าเป็นแบบนั้นก็ดีสิจากนั้นตนก็ใช้คทูกาเพื่อไล่ตามเด็กหนุ่มคนนั้นไปเช่นกันและก็ขอจบตอนที่สามร้อยยี่สิบหกเพียงเท่านี้ติดตามตอนต่อไปใน อี พี หน้าฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะคะขอบคุณค่ะ